สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle The Oracle Tarot นะคะอืม สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังว้าวุ่นใจเพราะคุณ โอ้โห ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีกันย์มังกรพฤษภ เมษสิงห์กุม อ่า กันย์มังกรพฤษภเมษสิงห์ กุม เป็นคนฐานะดี หน้าที่การงานดี มั่นคง การเงินดี การงานดี มีความมั่นคงในชีวิต นะคะ เอ่อ อายุมากกว่าหรือใกล้กับคุณ แต่ไม่น้อยกว่าคุณ มีความเป็นผู้ใหญ่ บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย อืม พ่อม่ายแม่ม่าย แล้วก็ เอ่อ มีความเป็นผู้นำ ค่อนข้างสูง และอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นผู้นำครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ดูแล ดูแลคนรอบข้าง คนรอบตัวดี อาจจะมีลูกน้องลูกน้องด้วย อย่างเงี้ยได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะดูแล้วเขาค่อนข้างมีความมั่นคงอะ คือเรารู้สึกว่าออกแนวไปทาง นักธุรกิจ หรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรบางอย่าง คำว่าเจ้าของกิจการเป็นได้ทั้งเล็กไปถึงใหญ่นะคะ ร้านอาหารเล็กๆก็ได้ ก็เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกัน หรือทำธุรกิจเล็กๆ สตาร์ทอัพเล็กๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นนักลงทุน เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนสร้างเงินด้วยตัวเองอะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พนักงานประจำ อืม หรือบางคนอาจจะเป็นพนักงานประจำ แต่ว่ามี มีอาชีพเสริม หรือมี รายได้เพิ่มเติมเสริมเข้ามาค่ะนะ เพราะดู ดูเหมือนจะมี มีการวางแผนเรื่องของการเงินที่มันจะเติบโตได้ คือเขาอะเป็นคนที่เป็นนักวางแผนคนหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ และจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินด้วย เพราะว่าการใช้จ่ายหรือการวางแผนของเขาอะค่อนข้างดี แล้วก็เหมือนกับว่าสร้าง สร้างเม็ดเงินได้เรื่อยๆ การเงินเติบโตได้เรื่อยๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแรกที่ ที่เห็นก็คือในเรื่องของความรวย ความของ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ สติปัญญาก็ดี อืม แต่คนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆ นิ่งๆ ไม่ค่อย ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนฉลาดรู้ทันคนนู้นคนนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนโรแมนติก ไม่ใช่คนที่แสดงออกแบบหวือหวาอะไรอย่างนี้ แต่เป็นคนที่จริงจัง จริงใจ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความมั่นคงมากๆ คือถ้าเป็นคนรักก็จะเป็นคนรักแนวแบบ support แต่ว่าจะเป็นคนรักที่ ไม่ค่อยหวาน ไม่โรแมนติก นะคะ แต่ว่าดูแลดี ดูแลเอาใจใส่ อืม แล้วก็เป็นที่พึ่งในยามยากได้ เป็นคนที่ เอ่อ สะอาดสะอ้าน การแต่งเนื้อแต่งตัวดูดีนะ สะอาดสะอ้านนะคะ หรือการดูแลตัวเอง เขาดูแลตัวเองดี เสื้อผ้าหน้าผม บุคลิกภาพภายนอกดูดี อืม แล้วก็เป็นคนช่างเลือกด้วย เลือกสรรสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เอ่อ จะใช้ของดีๆ ของมีคุณภาพ แล้วก็สมเหตุสมผลนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เน้นแต่ราคาแพงหรือแบรนด์เนม ตามกระแสอะไรอย่างนั้นน่ะ คือไม่ใช่ แต่ว่าการซื้ออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าราคาแพงก็ต้องสมเหตุสมผล ใช้ได้นานคุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นคนฉลาดอะ เป็นคนฉลาดเลือกนะคะ ไม่ใช่คนรักคนง่ายด้วยคนเนี้ย เป็นคนที่แบบว่า ช่างเลือก รักคนยาก อืม แต่ก็ถือว่าจริงจังจริงใจ อ่า เขามี ความเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคุณคะคนนี้ Temperance เหรอ Seven of Wands The High Priestess เป็นความสัมพันธ์คลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อาจจะ เอ่อ มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ก็ ยังไม่ชัดขนาดนั้นน่ะ นะคะ อาจจะมีคุยๆกันบ้าง หรือมองกันไปมองกันมา เออ ยังไม่ได้แบบ มีสถานะ หรือว่าแสดงออกชัดเจนสักเท่าไหร่ ถ้าจะจีบก็ยังไม่ได้จีบแบบจริงๆจังๆอ่ะ คือ คุณจะยัง คุณกับเขาจะยังไม่ได้แบบเริ่ม เริ่มจีบหรือเริ่มเดทกันจริงๆอ่ะนะคะ แต่มันอาจจะมีความรู้สึกในใจลึกๆ เช่นคุณอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เออ เขาสนใจคุณ อย่างเงี้ย เพราะว่ามัน มันมีการพูดคุยแหละ มันมีการติดต่อ มันมีการสื่อสารกันนะคะ แต่มันยังคลุมเครืออยู่ ยังไม่ชัดเจน อืม ส่วนใหญ่นะ จะเป็นการพูดคุย พูดคุยผ่านสื่อโซเชียล ผ่าน ผ่านแอปพลิเคชัน เช่นแบบแชทไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะเจอกันจาก เอ่อ แอป แอปต่างๆ โซเชียล อะไรอย่างเงี้ย อืม และอาจจะมีความที่อยู่ห่างไกล อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน บางคนอาจจะถึงขั้นแบบอยู่คนละประเทศเลยก็ได้ นะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะเราเห็นในเรื่องของการเดินทาง การเดินทางไกลอ่ะ แล้วก็มีเรื่องของการสื่อสารทางไกล อืม แล้วก็เป็นในเรื่องของโซเชียลต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อาจจะยังบางคนบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกันด้วยซ้ำ หมายถึงว่ายังไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆน่ะ นะ จะอาจจะแค่แบบคุยแชทอะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นนะคะ ทีนี้ เขาว้าวุ่นใจเพราะอะไรเอ่ย ทำไมเขาถึงว้าวุ่นใจเพราะคุณ เขาว้าวุ่นใจเรื่องอะไรคะ Six of Cups Justice Four Four of Pentacles The Emperor Six of Wands The Star คือคนคนนี้เขาเหมือนแบบ คิด คิด ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่า เออ มันควรจะชัดเจน มันควรจะจริงจัง หรือว่าควรจะเดินหน้ามากกว่านี้ไหม แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองอ่ะ ก็เหมือนกับเป็นคนคิดมากคิดเยอะเหมือนกันนะคะ คืออย่างที่บอกเขาไม่ได้เป็นคนที่รักคนง่าย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เปิดใจง่ายๆ เป็นคนช่างเลือก ทีเนี้ยเขาก็เลยต้องมีการพิพินิจพิจารณาวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย มีการไตร่ตรองค่อนข้างเยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งคิดเยอะก็ก็ว้าวุ่นใจนะ เพราะเขาอ่ะ น่าจะเป็นพวก เอ่อ perfectionist ด้วยนะคะ คนเนี้ย คือต้องการความสมบูรณ์แบบ ต้องการให้ทุกอย่างมันออกมาดี ดีเลิศ เออ เป็นไปอย่างที่คิด เป็นไปตามแผน ไม่อยากให้มันผิดพลาด ไม่อยากให้มันแบบออกนอกเส้นทางแผนที่เขาวางไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับว่าค่อนข้างจะ ว้าวุ่นใจนิดนึง อืม เขาเหมือนจะเป็นคนที่มีความควบคุม ชอบ control ด้วยนะคะ คนนี้ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ พอเขาคิดที่จะ control อ่ะ มันก็ มันก็จะเริ่มมีความวิตกกังวลว่าจะ control ได้ไหม จะเป็นไปอย่างที่เขาต้องการได้ไหม อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค เขาอะ รู้สึกว่าเหมือน เขาซีเรียสเรื่องของคุณมากเกินไปด้วยซ้ำ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่า เขาคิดเรื่องของคุณเยอะจนควรจะหยุดบ้าง ควรจะ เอ่อ เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นบ้าง ออกไปสูดอากาศ หาอะไรที่ สนุกสนุกทำ หรือทำอะไรที่มันแบบสบายสบายชิลๆ ไปใช้ชีวิตไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> มันถึงเป็นที่มาของการว้าวุ่นน่ะ เพราะว่าเหมือน เหมือนเขาหมกมุ่นอยู่กับคุณ หมกมุ่นอยู่กับคุณ แล้วก็ ความกังวลกลัวอะไรที่ ที่มัน มันไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน กลัวเรื่องเซอร์ไพรส์ กลัวเรื่องที่มันจะ ไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ย บอกแล้วว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ชอบ control เพราะ เพราะกลัวความผิดพลาด อยากให้ทุกอย่างมัน มันเป็นไป ตามแบบแผนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยอาจจะมีความกังวลในเรื่องของอะไรที่ไม่ได้คิด อะไรที่มันจะเซอร์ไพรส์ขึ้นมา เช่น เขาไม่คิดว่าคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่อยู่ๆวันหนึ่งคุณเป็นอีกแบบนึงในแบบที่เขาคิดไม่ถึงอย่างเงี้ย เออ นะ มันก็เลยเหมือนกับว่า จะดีไหมนะ จะเดินหน้าดีไหม แล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดล่ะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบที่เขามอง หรือแบบที่เขาคิดล่ะ หรือจะใช้เวลาอีกสักหน่อย ค่อยๆดูไปดีไหมนะ หรือว่า เอ๊ะ หรือเราควรจะเดินหน้าแล้วนะ เราควรจะชัดเจนไหม เราควรจะแสดงออกให้มากกว่านี้ไหม เนี่ย มันก็เลยเหมือนเป็น เป็นเรื่องที่ว้าวุ่นใจอะว่าควรจะทำยังไงดี ควรจะไปทางไหนดี เป็นการชั่งใจอยู่อะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการ เป็นในเรื่องของความคิดความชั่งใจของเขา อืม ฮันนีมูน แอร์ไซ บางคนมีการวางแผนที่จะมาพบมาเจอ อย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์แบบ long distance อะ แบบดูมีความห่างไกลกัน ตอนเนี้ยเขา เขามีความคิดที่ว่าเขาอยากจะมาเจอคุณนะ อยากมาหามาเจอมาเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเขาอาจจะมาหาคุณ หรือบางคนเขาอาจจะให้คุณเนี่ยเดินทางไปหาเขา แต่เขาอาจจะ support ให้นะ เช่นแบบว่า เออ ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของการเดินทาง หรือว่าอาจจะมีแบบว่าที่พักอะไรให้คุณอะไรอย่างเงี้ย เช่น เดินทางมาสมมุติถ้าเป็นต่างประเทศอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบว่า เออ เธอมาพักกับฉันก็ได้นะ มาพักที่บ้านฉันก็ได้นะ มาพักที่ห้องของฉันก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของความคิดในเรื่อง เอ่อ ถ้าสมมุติคบหากัน มันจะต้องมีการโยกย้าย มันจะต้องมีการย้ายถิ่นฐาน เช่น คุณอาจจะต้องย้ายไปอยู่กับเขา หรือเขาจะต้องย้ายมาอยู่กับคุณ อัน อันเรื่องเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งเรื่องที่เขาคิดเยอะอยู่เหมือนกัน อืม เพราะว่าบางทีอะ เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เพราะว่า ถ้าสมมุติชีวิตของเขา การงานหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบอะไรต่างๆในชีวิตของเขาที่มันเยอะมากๆ แล้วมัน มันอยู่อีกที่หนึ่ง เขาอาจจะไม่สามารถทิ้งสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ตัวเขาคนเดียว แต่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ คนอื่นๆรอบๆตัวเขาด้วยอย่างเงี้ย แล้วทำให้เขาย้ายไม่ได้ แล้วคุณล่ะจะย้ายไปอยู่กับเขาได้ไหม หรือคุณก็ติดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเหมือนกันนะ โอเค ก็ขอดูแนวโน้มแล้วกันเนาะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่โอเคไหม มันจะได้ไปต่อกันไหม หรือว่ายังไงเอ่ย อุ๊ย Give Love มีโอกาสเนาะ มีโอกาสได้พัฒนาอยู่นะคะ ได้สานสัมพันธ์นะคะ Meditation to dig deep อืม แต่ว่า มองว่าน่าจะต้องทำความรู้จักกันให้เยอะมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ เนี่ย go with the flow คือค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไปเรื่อยๆ แต่ก็ดูมีโอกาสที่จะได้พัฒนา เอาจริงๆนะ ถ้ามองจากไพ่อะ คนคนนี้ไม่เลวเลยทีเดียว คือถ้าได้ลงเอย ได้ลง ลงตัวกับเขา ได้สานสัมพันธ์แบบจริงจังกับเขา เขาก็ดูเป็นคนรักที่ใช้ได้นะ นะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ